คุณผู้ชมค่ะจากโรงจากศาลจากทนาย
อ้อ
ออกมาห่างๆหน่อยนิดนึง
เออ ไม่อยากเข้าไปเหมือนกัน
เออ
เสียวหลังแล้วช่วงนี้เออนะคะคุณผู้ชมมาที่บ้านนี้คุณพลพลพลกองเสง
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
เขามีข่าวกันอยู่ผัวผัวเมียเมียใช่ไหมบ้านนี้ก็มีคนไปถามเหมือนกันว่าพี่สถานการณ์บ้านพี่เป็นยังไงบ้าง
อา ๆ ๆ ค่ะ
พี่พลพลบอกว่าโอ้ยพี่อยู่กับภรรยาแสนสวยคุณรัศามาสิบห้าปีแล้ว
เออ
ตอนนี้ลูกชายน้องธันวาโตเป็นหนุ่มวัยสิบห้าขวบแล้ว
แล้วหล่อมากเห็นเขาแชร์กันเยอะในโซเชียล
จริง
เธอจ๋าฉันเห็นรูปฉันมือสั่นตื่นเต้นเลยเออ
ใช่ๆ ๆ เออ
พี่พลพลเปิดใจเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังค่ะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนให้ภรรยาทำหน้าที่เป็นแม่บ้าน
อ้อ
ดูแลลูกเป็นหลักเรื่องรายได้มีเท่าไหร่ก็โอนให้ภรรยาดูแลทั้งหมดโอ้ภาษามีแห่งชาติสาธุซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเลยไม่มีปัญหาเพราะให้เมียเก็บหมดอุ้ยอันนี้ทำดีพี่พลพลมองว่าหน้าที่แม่แล้วก็เมียเนี่ยมันหนักหนาสาหัสมากนะและเหนื่อยยิ่งกว่าสามีที่ออกไปหาเงินซะอีกทุกวันนี้พี่พลพลกับภรรยาก็อยู่ด้วยความเข้าใจไอ้เรื่องเจ้าชงเจ้าชู้นอกใจเนี่ยบอกไว้ก่อนพี่เนี่ยไม่มีนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะตอนนี้ค่ะโฟกัสอยู่ที่ลูกและการดูแลครอบครัวให้มีความสุขในทุกวันเดี๋ยวไปฟังเสียงสามีในดวงใจพี่พลพลพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ก็ทำหน้าที่แม่บ้านดูแลเรา
ใช่ครับดูแลดีแล้วก็ดูแลลูกดีไปลงไปเรียนอะไรทุกอย่างจัดการเองหมด
ค่ะ แต่ว่าเงินอยู่กับพี่หรือว่าเขาหรือไง
ภรรยาเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
คือพี่ก็คือไว้ใจตรงนั้นไปเลย
ใช่คือตรงนั้นให้เมียดูแลเขาดูแลหนักกว่าเราอีกเขาต้องไป
ค่ะ
manage ทั้งหลายๆอย่างค่าทงค่าเทอมค่ารถค่าบ้านค่านู่นนี่นั่น
แล้วเรากลัวมีปัญหาไหมเงินรายได้มาบางทีพี่อยากได้ใช้ในส่วนของพี่นะ
ก็ไม่มีนะครับก็
เราก็คุยกันตลอด
ส่วน ใช่ส่วนไหนที่เราต้องใช้เราก็บอกไปใช้ตรงนี้
แต่นับถือพี่พลแบบแบบรักเดียวใจเดียวน่ะยาวนานมาก
<laughs> มันเป็นความความเขาเรียกอะไรนะเป็นคนแบบ เป็นคนคิดคิดน้อยๆเป็นคนไม่จำเรื่องนู่นนี่นั่นมันก็เลยแบบไม่มีไม่มีเรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมาย
ก็เป็นเคล็ดลับ
คิด น้อยๆจำไม่ค่อยได้ดีแล้วเป็นคนยอมเมีย
อืม ค่ะ
คล้ายๆขวัญเลย
จำอะไรไม่ค่อยได้
<chuckles>
นี่นี่
ไม่
ชื่ออะไรนะ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ไม่ได้แบบนั้น
อันนี้ก็เกินไปเออ
อ๋อ
สมมุติแบบว่าเวลาสามีภรรยามีปัญหากันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บางทีแบบว่ามองข้ามได้ก็มองผ่านไป
อืม
พี่พลพลเขาบอกแบบนั้น
แต่เรื่องเจ้าชู้นี่หัวเราะร่วนเลยนะเมื่อกี้
อืม ใช่ คือ อะ ประวัติก็อาจจะมีบ้างแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วจ้ะ
เออ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งฉันว่าคนที่จะอยู่คู่กันไปนานๆนะ
เออ ค่ะ
คุณต้องห้ามทำอย่างหนึ่ง
อะไรอ่ะ
อืม
ห้ามขุด
ฮะ
ใช่
ถ้าเคลียร์กันจบเรื่องนี้ไม่ต้องขุดแล้วเออ
เรื่องในอดีตไงเออ
ผ่านแล้วผ่านไป
ทะเลาะเป็นเรื่องๆ
ใช่
ใช่
อย่าแบบ multiverse จักรวาลไม่ดี
เออ ใช่
เออ
อะ